สวัสดีครับ คลิปนี้ไม่ได้พามาร้านอาหารนะครับแต่จะพามาเที่ยวตลาดครับนี่คือตลาดสดที่เป็นเป้าหมายของนักกินทั่วประเทศ เป็นศูนย์อาหารและร้านค้าวัตถุดิบซีฟู้ดใหญ่ที่สุดในกทมครับนี่คือตลาดสดธนบุรีครับตั้งอยู่ที่ถนนบรมราชชนนีนะครับใหญ่มากที่จอดรถก็เยอะครับเขาบอกว่ามีร้านอาหารซีฟู้ดที่เหมือนยกทะเลมาไว้ในตลาดเลย แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้มีแค่โซนซีฟู้ดนะที่นี่มีทั้งโซนร้านขายผลไม้ร้านขายดอกไม้นะครับโซนร้านอาหารสตรีทฟู้ดที่เขาคัดมาแล้วนะครับแต่ที่เราจะเน้นในวันนี้ก็คือโซนซีฟู้ดนั่นเองครับเราจะซื้อกุ้งหอยปูปลากลับไปทำกินที่บ้านก็ได้ หรือจะให้เขาเผานึ่งย่างแล้วก็นั่งกินที่นี่เลยก็ได้นะครับนี่คือร้านพันนีซีฟู้ดนะครับหนึ่งในหลาย ๆ ร้านของที่นี่ที่มีอาหารทะเลสดๆเป็นๆและหลากหลายมากไฮไลท์ก็จะเป็นในตู้โชว์หน้าร้านนี้นะครับก็จะมีทั้งกุ้งหอยปูปลาเป็นๆว่ายให้ดูกันแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูของเป็นๆกันก่อนแล้วกัน ตัวนี้เป็นกุ้งมังกรนะครับถ้าจะเอาแบบเป็นๆเลยเนี่ยโลละ 3,200 บาทนะครับสดๆแบบนี้เอาไปทำซาซิมิอร่อยสุดนะครับหรือจะให้ร้านเขานึ่งให้เลยก็ได้ แล้วก็ตู้นี้เป็นปลาเก๋าแดงครับโลละ 2,500 เอาไปนึ่งก็ได้นะครับเอาไปทำปลาเก๋า3รสก็ดี ปูม้าเป็นไซส์3ตัวโลนะครับที่นี่เขาขายโลละ 850 นึ่งให้ฟรีครับปูม้าเป็นๆเนื้อมันจะหวานแล้วก็แกะง่ายนะครับแล้วก็นี่คือหอยหวานแท้นะครับตัวนี้จะแพงต้องแยกกันระหว่างหอยหวานกับหอยหมากนะครับหอยหวานเนี่ยลายสีมันจะอ่อนกว่า แล้วก็ลายมันจะเป็นจุดๆแบบนี้นะครับส่วนหอยหมากลายมันจะเป็นขีดๆแล้วก็สีจะเข้มกว่า เนื้อมันก็จะต่างกันด้วย ที่เรากินเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหอยหมากนะครับเพราะหอยหวานแท้ๆแบบนี้มันจะแพงครับที่นี่เขาขายโลละ1,250นะครับราคามันก็จะขึ้นขึ้นลงลงบางพื้นที่โลละ1,500ก็มีนะครับส่วนมากก็จะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับกระเป๋าหนักๆหน่อยก็จะชอบกิน ตู้นี้เป็นกั้งกระดานนะครับขนาด 4-5 ตัวโลโลละ 950 กั้งนี่เผาก็ได้นะครับทอดกระเทียมก็อร่อย ตรงนี้เป็นปูทะเลนะครับก็จะมีทั้งปูเนื้อและปูไข่ ปูไข่ก็คือปูตัวเมียนะครับสังเกตตรงตะปิ้งมันจะใหญ่ๆนะครับส่วนปูเนื้อเขาก็จะเน้นกินกล้ามมันจะเป็นปูตัวผู้กล้ามใหญ่นะครับเมื่อก่อนนี้ก็นึ่งกินกันอย่างเดียวนะครับแต่เดี๋ยวนี้คนก็นิยมเอาไปทำได้หลายเมนูนะครับโลละ1,200เหมือนกันทั้งปูเนื้อและปูไข่นะครับสำหรับปูเป็นนะส่วนตรงนี้นะครับเป็นโซนกุ้งทะเลครับมีกุ้งแชบ๊วยหลากหลายไซส์นะครับใหญ่สุดก็จะอยู่ที่โลละ 850 ขนาด 10 ตัวโลนะครับถัดมาก็จะเป็นกุ้งลายเสือครับไซส์นี้ประมาณ 4 ตัวโลโลละ1,400ตัวใหญ่มากเนื้อก็จะแน่นและเหนียวกว่ากุ้งทั่วไปนะครับยิ่งตัวใหญ่ก็จะยิ่งแน่นเลยแหละครับส่วนโซนนี้ก็จะเป็นพวกกุ้งน็อกปูน็อกนะครับราคาก็จะถูกกว่าพวกที่เป็นๆเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งเลยอย่างปูนี่ก็เหลือโลละ600ถึง650 บาทนะครับถ้าปูน็อกแบบนี้ก็จะนิยมเอาไปทำพวกผัดพริกไทยดำผัดผงกะหรี่กันซะมากกว่าแต่ถ้าปูเป็นนี่นึ่งอย่างเดียวครับเนี่ยครับปูม้าตรงนี้ก็เหลือโลละ500นะครับเรามาดูโซนปลากันบ้างดีกว่านะครับอันนี้เป็นปลาหิมะนะครับโลละ1,800นึ่งซีอิ๊วอย่างเด็ดเลยนะบอกเลยอันนี้ไปกินตามร้านอาหารจีนก็แพงเอาเรื่องอยู่นะครับปลาก็จะมีแบบทั้งเป็นตัวแล้วก็แบบแล่เนื้อครับปลากระพงแล่600นะครับปลาเก๋าแล่800เป็นชิ้นแบบนี้ก็เอาไปทำข้าวต้มหรือว่าลวกจิ้มได้เลยร้านอาหารบางร้านเขาก็มาซื้อกันที่นี่แหละมีปลาจระเม็ดขาวนะครับแล้วก็มีปลาเต่าเต้ยโลละพันนะครับมีปลาแม่น้ำด้วยนะครับมีทั้งปลาคังก็เป็นตัวใหญ่แบบนี้เลยแล้วก็ปลาเนื้ออ่อนก็ตัวใหญ่นะครับโลละ 700 เป็นไซส์ใหญ่นะครับปลาเนื้ออ่อนนี่ยิ่งตัวใหญ่ยิ่งอร่อยนะครับปลาเก๋าแดงนะครับเหมือนที่อยู่ในตู้เมื่อกี้เลยนะครับน็อกแล้วก็เหลือโลละพันนะครับมีปลาดุกทะเลนะครับปลาลิ้นหมาอันนี้โลละ300นะครับปลาลิ้นหมาทอดกระเทียมอร่อยมากมีปลาทรายปลากุเลาแล้วก็ปลาอื่นอีกเยอะเลยนะครับพวกของทะเลที่นี่ส่วนใหญ่จะรับมาจากเรือโดยตรงเลยนะครับเพราะฉะนั้นตลาดนี้ให้ความสำคัญเรื่องคุณภาพความสดอยู่แล้วร้านขายกุ้งหอยปูปลาก็มีเยอะนะครับถูกใจร้านไหนก็เลือกได้เลยที่นี่เขาจะเน้นไซส์ใหญ่สดนะครับวันนี้จะมาท้าพิสูจน์ความสดกันด้วยจะสั่งเมนูซีฟู้ดมากินที่นี่เลยนะครับเขามีโซนให้นั่งกินด้วยนะเดี๋ยวเราจะสั่งแล้วก็ให้เขาเอามาส่งเริ่มจากกุ้งลายเสือนะครับเอาไปเผาครับผมเลือกไซส์ใหญ่สุดเลยนะฮะขนาดเท่าฝ่ามือเลย2ตัวนี้ราคา740 บาทตัวมันจะใหญ่นะครับก็เลยย่างค่อนข้างนานนิดนึงเนื้อแน่นมากนุ่มเด้งสู้ฟันนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บต่อมาเป็นปูไข่นึ่งนะครับตัวนี้7ขีดราคา850 บาทเป็นปูเป็นนะครับนึ่งมาร้อนๆเลยก่อนเสิร์ฟเขาก็จะแกะให้ด้วยไข่แน่นสดมากอันนี้ไม่ต้องไปร้านอาหารทะเลเลยนะมาที่นี่ได้กินแบบนี้เลยนะครับถ้าจะกินก้ามเขาก็จะมีที่หนีบมาให้ด้วยแล้วดูก้ามแน่นมากต่อมาลองกินหอยหวานเผาดูนะครับโลละ 1,200 แต่จานนี้ไม่ถึงโลราคาแค่860 บาทเผากันสดๆเลยนะครับเนื้อมันแตกต่างจากหอยหมากจริงๆครับโดยเฉพาะความหวานเนี่ยมันหวานสมชื่อจริงๆเนื้อก็จะนุ่มหนึบกว่าอร่อยกว่านะครับสมราคาแล้วก็ปูม้านึ่งนะครับจากร้านมหาหอยเป็นปูม้านึ่งแกะให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้เลยครับกล่องละ400ปูม้าสดหวานเนื้อแน่นกินสะดวกครับซื้อกลับบ้านก็ได้นะครับอันนี้เป็นหมึกย่างจากร้านอินดี้หมึกย่างครับมีไข่หมึกไม้ละ80แล้วก็มีหมึกกระดองนะครับไม้ละ180หมึกสดย่างมากำลังดีน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บนะครับแล้วก็มีแซลมอนจากร้านเฮียสุวัฒน์ที่นี่มีแซลมอนสดหลายราคานะครับเราชอบชิ้นไหนก็เลือกมาให้เขาสไลด์ให้สดๆตรงนี้เลยของเรากล่องนี้นะครับ420 บาทแซลมอนสดมากครับแล้วก็จะมีกุ้งแม่น้ำเผาจากร้านกัดกุ้งเป็นครับวันนี้ไซส์3ตัวโลราคา 1,400 บาทแต่เราแค่ตัวเดียวตัวนี้ก็เลย640 บาทนะครับกุ้งสดมันเยอะมากนะครับกุ้งแม่น้ำที่นี่ก็มีหลากหลายร้านเลือกที่ชอบได้เลยแล้วก็จะมีกั้งนึ่งนะครับจากร้านกัดกุ้งเป็นเหมือนกันเรากั้ง2ตัวนึ่งเลยนะครับราคา690 บาทกั้งตัวใหญ่เนื้อแน่นสะใจมากครับเท่าที่เดินสำรวจนะครับของที่นี่เขาคัดแบบระดับพรีเมียมทั้งนั้นเลยนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็ให้ข้อมูลแล้วก็บริการได้ดีกินที่ร้านเสร็จนะครับเราก็ซื้อปลากลับไปทำกับข้าวต่อที่บ้านได้ด้วยเป็นตลาดที่ของเยอะแล้วก็สะอาดสะดวกมากครับตลาดสดธนบุรีเปิดทุกวันตั้งแต่ 7 โมงถึง 2 ทุ่มส่วนเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนะครับตะเลิกนะครับจะเปิดถึง 3 ทุ่มเลยพิกัดและรายละเอียดเดี๋ยวแปะไว้ให้ในคอมเมนต์อีกทีนะครับหยุดยาวนี้ใครยังไม่มี plan ไปไหนแนะนำมาที่นี่ได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นมากกว่าตลาดของอร่อยเยอะสวรรค์ของนักกินเลยแหละครับแล้วคุณจะอยากมาอีกแน่นอนวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ